แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้มีข่าวดีและมีหลายข่าวที่เริ่มมีผลใช้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช่นเดียวกันกับ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ครบทุกจังหวัด เพื่อสุขภาพคนไทยดีถ้วนหน้า เริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อัปเดตล่าสุดจากสปสช.นะคะ ประชุมหน่วยงานบริการบัตรทองทั่วประเทศเตรียมพร้อมในวันนี้ หนึ่ง มกราคมเริ่ม สามสิบ บาท รักษาทุกที่ทั่วประเทศเชื่อมต่อระบบบริการ และข้อมูลเพิ่มความสะดวกรวดเร็วเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยอย่างทั่วหน้าตามนโยบายรัฐบาล และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมก็ต้องส่งกำลังใจให้กันในปีใหม่นี้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะทพ.อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศ รองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.นะคะ ได้เปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลได้ประกาศ Kick Off สามสิบ บาท รักษาทุกที่ในอีก สามสิบเอ็ด จังหวัดที่เหลือ ซึ่งเริ่มในวันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเป็นระยะสุดท้ายซึ่งครอบคลุมทั่วประเทศ และเตรียมความพร้อมในส่วนของระบบสปสช.โดยได้มีการจัดประชุมชี้แจงแนวทางการเบิกจ่ายตามนโยบายให้กับหน่วยงานบริการต่างๆในระบบให้กับหน่วยบริการโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นการชี้แจงให้กับหน่วยบริการนวัตกรรม เจ็ด ประเภทที่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมเป็นหน่วยบริการกับสปสช.และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นการชี้แจงให้กับหน่วยบริการทุกระดับในระบบทั้งหมดทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ทั้งนี้ สามสิบ บาทรักษาทุกที่เป็นนโยบายสำคัญด้านสุขภาพของรัฐบาลที่มีแผนดำเนินการเป็น สี่ ระยะ โดยเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการคิกออฟระยะที่หนึ่งในสี่จังหวัดนำร่อง ก่อนก็คือแพร่ร้อยเอ็ดเพชรบุรีและนราธิวาสก่อนขยายเพิ่มเติมอีก สาม ระยะ และจะครอบคลุมทั่วประเทศในวันนี้ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการขับเคลื่อนของสปสช.นะคะ ตามนโยบายนั้นนะคะ นายอรรถกรกล่าวว่า สปสช.ได้กำหนดเป้าหมายการดำเนินการคือ หนึ่ง การเพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการรับบริการ โดยประชาชนสามารถใช้สิทธิ์รับบริการใกล้บ้านได้ สอง หน่วยบริการได้รับการสนับสนุนงบประมาณ และการจ่ายชดเชยค่าบริการเร็วขึ้นสาม การตรวจสอบก่อนจ่าย สปสช.นะคะ ได้นำใช้ระบบ เอ ไอ มาช่วยดำเนินการ เพื่อให้มีความถูกต้องและรวดเร็วขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ จะเกิดขึ้นได้ต้องมีการบูรณาการระบบข้อมูล มี Standard Data Set การเชื่อมต่อกับข้อมูลทุกระบบมีความคล่องแคล่ว โดยที่หน่วยบริการเองจะต้องส่งข้อมูลบริการข้อมูลการเบิกจ่ายที่รวดเร็วถูกต้องและครบด้วย นอกจากนี้เพื่อเป็นการเพิ่มความสะดวกในการเข้ารับบริการ และการให้บริการของหน่วยบริการตามนโยบาย 30 บาท รักษาทุกที่นะคะ สปสช.ยังได้เพิ่มคู่สายสายด่วน สปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ ให้บริการประชาชนทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยประชาชนสามารถสอบถามบริการแจ้งปัญหา ขอรับการช่วยเหลือ ช่วยนัดหมายบริการนัดคิวนัดแพทย์ออนไลน์ ยืนยันตัวตนรับบริการร้านยาใกล้บ้าน บริการเจาะเลือดที่บ้าน บริการกายภาพบำบัด หรือการพยาบาลที่คลินิกใกล้บ้าน หรือบริการระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine ซึ่งจะมีระบบตรวจสอบเชื่อมเข้ากับระบบสปสช.ทันที พร้อมเพิ่มอาสาสมัคร เช่นพยาบาลเกษียณ คนพิการร่วมให้บริการประชาชนผ่านสายด่วน สปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ นอกจากนี้ยังได้จัดเจ้าหน้าที่เพื่อตอบกลับ ในช่องทางสื่อสารอื่นๆ โดยรองเลขาธิการสปสช.ก็ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะ สำหรับข้อมูลล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด มีหน่วยบริการนวัตกรรมในระบบแล้วจำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ แห่ง ในจำนวนนี้แยกเป็นคลินิกเวชกรรม เจ็ดร้อยแปดสิบแปด แห่ง คลินิกทันตกรรม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง ร้านยาคุณภาพ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง คลินิกการพยาบาล สี่พันสามร้อยสี่สิบสี่ แห่ง คลินิกกายภาพบำบัด สามร้อยสี่สิบ แห่ง คลินิกเทคนิคการแพทย์ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แห่ง และคลินิกแพทย์แผนไทย สี่ร้อยห้าสิบสาม แห่ง ซึ่งตั้งแต่เริ่มนโยบายมีประชาชนเข้ารับบริการแล้วจำนวน เจ็ดล้านสี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด คน เป็นจำนวนบริการ สิบหกล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ครั้งนะคะ โดยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนสปสช.หนึ่งสามสามศูนย์ ช่องทางออนไลน์นะคะ ไลน์ สปสช.พิมพ์ ไลน์ ไอ ดี แอท เอ็น เอช เอส โอ เฟซบุ๊ก สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ครบทุกจังหวัด เพื่อสุขภาพคนไทยดีทั่วหน้าเริ่ม หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแรกนะคะ